สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 71 ถึงตอนที่ 72 เอาล่ะเปิดทางให้พวกข้าเข้ามาได้ ข้าแค่เข้าไปในแดนอันธการแต่นี่พวกเขาถึงกับต้องจัดงานพิธีใหญ่โตขนาดนี้เลยงั้นเหรอเหตุใดเจ้าพวกนี้มันถึงได้โอเวอร์กันเกินเหตุจริงๆเลยนะ เอ๊ะนี่มันท่าเต้นประจำเผ่างั้นเหรอ นี่น่ะคือพิธีอัญเชิญหุ่นเชิดวิญญาณเราจะจัดกันเพียงปีละครั้งเท่านั้นและมีเพียงผู้กล้าที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าที่จะได้รับมันไป พิธีอัญเชิญหุ่นเชิดวิญญาณงั้นเหรอใช่แล้วล่ะพิธีอัญเชิญหุ่นเชิดวิญญาณน่ะวัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างหุ่นเชิดวิญญาณนั่นแหละแต่มันจะถูกสร้างได้โดยพ่อมดระดับสูงเท่านั้นท่านยายกำลังจะใช้เวทมนต์ของนางเพื่อใช้เศษเสี้ยววิญญาณของเจ้าในการฝังลงไปในตุ๊กตาตัวนั้นและตราบใดที่เจ้าพกมันไว้ในแดนอันธการนั้นอันตรายใดๆในแดนอันธการนั้นตุ๊กตาตัวนั้นจะรับความเสียหายแทนเจ้าเองตราบใดที่หุ่นเชิดวิญญาณนั้นไม่ถูกทำลายเจ้าก็จะปลอดภัยในแดนอันธการตุ๊กตาตัวนั้นมันสุดยอดขนาดนั้นเลยงั้นเหรอก็คงประมาณนั้นแหละมั้งในสถานที่แห่งนั้นน่ะอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในอันธการก็ได้บางทีเจ้าอาจจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นได้นะเห็นอะไรกันล่ะไม่ต้องกังวลไปด้วยหุ่นเชิดวิญญาณนี้ที่ท่านย่าสร้างไว้ให้เจ้าเจ้าจะปลอดภัยอย่างแน่นอนเจ้าเด็กน้อยจงหยดเลือดของเจ้าลงบนนี้ซะจิ้นไปเลยเจ้าเป็นผู้กล้าคนแรกที่ยอมรับพิธีอัญเชิญหุ่นเชิดวิญญาณเลยนะจงเข้าไปทำลายพวกอันธการให้สิ้นซากและนำความรุ่งโรจน์มาสู่เผ่าเหยา ฉิงนั้นนางดูเป็นคนที่สามารถพูดโกหกได้อย่างน่าตายข้าไม่เคยเชื่อคำพูดของนางเลยง่ายๆแต่ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้จะเชื่อนางแบบสนิทใจเลยฮะข้าเคยอ่านหนังสือเก่าๆที่ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์ชามานิกมาและบางทีเจ้าหุ่นเชิดวิญญาณนี้มันอาจจะมีประโยชน์จริงๆก็ได้ แค่เลือดเพียงหยดเดียวสินะ นี่มูดากะช่วยสร้างให้อีกสักอันได้ไหม ข้าบอกไปแล้วไงว่ามันทำได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น นี่แสดงว่าแม้แต่สวรรค์ก็ยังอยากให้ข้าตายเลยสินะ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลยนะ มันอาจจะมีบางอย่างผิดพลาดก็ได้ ใช่แล้วแหละใช่แล้ว บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ เจ้าไม่ต้องคิดมากไปหรอก เจ้าจะปลอดภัยแน่ แม้ว่าเจ้าจะไม่มีหุ่นเชิดวิญญาณของท่านยายนะบางทีเจ้าอาจจะโชคดีไม่พบอันตรายใดๆเลยก็ได้นะ เมื่อตะกี้เจ้าไม่ได้พูดแบบนี้นี่นา
เอาหน้าจิ้นท่านมูรกานะเขาพูดถูกเสมอล่ะผลของพิธีอะไรนั่นน่ะมันไม่สำคัญหรอกเจ้าเพียงออกเดินทางด้วยหัวใจที่กล้าแกร่งของเจ้าก็เพียงพอแล้วล่ะ
แล้วตรงนั้นพวกเขากำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอครับ
พวกเขาก็กำลังสร้างประติมากรรมยังไงล่ะ
แต่ว่าตรงนั้นมันข้านี่นา
ฮ่าฮ่าเจ้าทำเพื่อเผ่าของพวกเรามาเยอะเพราะอย่างนั้นเจ้าจึงคู่ควรกับมันยังไงล่ะ
แล้วที่อยู่ข้างๆนั่นเหรอครับ
อ๋อนั่นก็คือพวกกล้าทั้งหมดที่เคยเสียสละชีวิตเพื่อเผ่าของพวกเราไงล่ะเขาคือความภาคภูมิใจของเผ่าหยานเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ และทำไมรูปปั้นของข้าถึงไปอยู่ข้างๆพวกเขาล่ะครับ ข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว พวกท่านกำลังโกหกข้า ข้าจะไม่มีวันเชื่อพวกท่านอีกแล้ว ข้าขอบอกเลยนะว่าข้าจะไม่เข้าไปในแดนอันธการนั่นเด็ดขาด
หยานจิ้นแม้ว่าหุ่นเชิดวิญญาณของเจ้าจะถูกทำลายลงไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็เป็นผู้กำหนดชะตากรรมชีวิตของเราเองเสมอนะเจ้าไม่ต้องห่วงนะข้าจะเป็นคนพาเจ้าเข้าไปเองข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ท่านดาลูมู
เมื่อเจ้าเข้าไปยังแดนอันธการแล้วเจ้าจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้าเข้าใจไหมใช่แล้วแหละนั่นคือสิ่งที่ผู้กล้าดาลูควรพึงกระทำนะและเจ้าไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่เจ้าอยู่ใกล้ๆข้าข้ามั่นใจว่าข้ามีโอกาสประมาณ 20% ที่จะสามารถช่วยเจ้ากลับออกมาแบบมีชีวิตได้
20นี่ท่านล้อข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ยแค่20เองงั้นเหรอ
20นะก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ เอาล่ะเจ้าอยากจะสั่งเสียอะไรเอาไว้หน่อยไหมก่อนที่พวกเราจะเข้าไปข้างในนะ
คือว่าพวกเราไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้การถนอมอาหารนั้นสำคัญกับเผ่าเล็กๆและเผ่าใหญ่มากชีวิตของคนคนหนึ่งนะมันไม่ได้สำคัญอะไรเท่าสิ่งนี้หรอกนะมาสิ
เดี๋ยวสิข้ายังไม่ทันให้คำตอบท่านเลยนะ น่ะหนาว หิมะอย่างนั้นเหรอเหตุใดมันถึงเป็นสีดำกันล่ะ เอ๊ะนั่นมัน
มาอยู่ที่นี่กับพวกเราสิ ระวังด้วยนี่มันมนุษย์เจ้าพวกมนุษย์จากแดนโลกมนุษย์นานแค่ไหนแล้วเนาะที่พวกเราไม่ได้เจอกับพวกมนุษย์มาอยู่ที่นี่กับพวกเราสิ
ท่านดาลู
สลายไปซะ เราจะต้องไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างแล้วเจ้าพวกนั้นจะไม่สามารถทำอันตรายอะไรเราได้ พวกเจ้าจะหนีไปก็เปล่าประโยชน์จะต้องอยู่ที่นี่กับพวกเราเหมือนกับเราจะไม่มีวันได้กลับออกไปไม่มีวัน
นั่นมันคืออะไรกัน
อย่าได้ไปฟังเจ้าพวกนั้นอย่าได้ไปสนใจเดินหน้าต่อไปซะเจ้าพวกนั้นคือคนที่ถูกอันธการคุมขังเอาไว้จะอยู่ต่อก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ได้
บางทีนี่อาจจะเป็นจุดจบของข้าเหมือนกันก็ได้นะ
เจ้าอย่าได้กังวลไปหากว่าเจ้าพลาดพลั้งแล้วก็ข้าจะเป็นคนที่จะจัดการเจ้าก่อนก่อนที่เจ้าจะกลายมาเป็นอะไรแบบนี้ข้าจะให้เจ้าได้ตายแบบสมศักดิ์ศรีเองอยู่ใกล้ๆข้าไว้และอย่าได้หันหลังกลับหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ข้าจะจัดการมันให้เอง ข้างหน้านั่นตราบใดที่เราสามารถผ่านทะเลสีม่วงนั่นไปได้พวกเราก็จะเข้าสู่ค่ำคืนนิรันดร์ไปได้
ทะเลสีม่วง นั่นมันมนุษย์งั้นเหรอ
มากับข้าสิเขาจะไม่ทำร้ายเราแต่เจ้าจะไม่สามารถไปแสดงท่าทีที่ดูหมิ่นหรือไม่ให้เกียรติเขาได้นะเจ้าจงจำไว้ว่าเจ้าสิ่งนี้แหละที่จะพาเรากลับมา ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชายคนนี้เขาดูแปลกมากเลยนะ เขาไม่พูดจาใดๆเลย แต่เห็นว่าท่านดารุมูนั้นให้ความเคารพต่อเขามาก บางทีเขาอาจจะเป็นพ่อมดเหมือนกันก็ได้ หรือไม่บางทีเขาอาจจะมีหน้าที่ในการส่งผู้คนไปในแดนอันธการโดยใช้เรือน่ะ
หยานจิ้นพวกเราใกล้จะถึงทางเข้าแล้วล่ะ
เอ๊ะ ทางเข้างั้นเหรอครับ นี่ไม่ใช่ว่าเราอยู่กลางทะเลงั้นเหรอครับ คลื่นทะเลมัน ท่านดารุมูนั่นมัน
จับไว้ให้แน่นๆล่ะนั่นคืออสูรในทะเลสีม่วง
ท่านดารุมูแน่ใจใช่ไหมครับว่านี่มันโอเค
แน่ใจสิตราบใดที่เปลวไฟนี้ยังคงอยู่พวกเราก็จะปลอดภัย
แล้วถ้าเกิดว่าไฟมันดับล่ะครับ
ถ้าหากว่าพวกเราไม่ไปเป่ามันมันก็ไม่ดับหรอกนะ
แล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันกระเด็นใส่ล่ะครับ
เจ้าเด็กโง่มันก็แน่นอนสิถ้าโดนน้ำกระเด็นใส่มันก็ต้องดับอยู่แล้ว
ไม่นะ ไม่นะ พวกเรากำลังจะตาย